ธนบัตรขาดหรือว่าแบงค์ขาดและชำรุดอย่าทิ้งนะครับ สามารถไปแลกเป็นธนบัตรที่ใช้งานได้ใหม่ตามกฎหมาย โดยธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นมีวิธีในการแลกธนบัตรหรือว่าแบงค์ที่ชำรุดนะครับ ซึ่งมีเงื่อนไขก็คือ ธนบัตรที่ชำรุดนะครับ มีเนื้อธนบัตรเหลือมากกว่า สามในห้าส่วน และตรวจพิสูจน์ได้ง่ายว่าเป็นธนบัตรจริง ก็สามารถแลกธนบัตรใหม่ได้ทันทีเลยที่ธนาคาร กรณีธนบัตรชำรุดที่มีเนื้อธนบัตรเหลือน้อยกว่า สามในห้าส่วน และตรวจพิสูจน์ยากนะครับ ก็ยังสามารถแลกได้เช่นเดียวกัน แต่ต้องใช้เวลามากกว่านะครับ ก็คือท่านต้องกรอกคำร้องนะครับ แล้วก็ส่งเอกสารต่างๆไปยังธนาคารเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ จากนั้นเมื่อครบถ้วนถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้ท่านในภายหลัง และกรณีที่ธนบัตรชำรุดจากไฟไหม้เปียกน้ำหรือว่าโดนปลวกกินนะครับ อาจจะเสียหายระหว่างนำส่งและตรวจพิสูจน์ยากนะครับ ผู้ที่ต้องการแลกนะครับ ท่านก็จะต้องกรอกคำร้องและรับใบนำส่งจากทางธนาคารนะครับ อันนี้ก็ไปติดต่อที่ธนาคารด้วยตัวเองนะครับ โดยสรุปก็คือธนบัตรหรือว่าแบงค์ที่ชำรุดนะครับ ท่านสามารถไปแลกเป็นแบงค์ใหม่ได้นะครับ ถ้าชำรุดไม่มากก็สามารถไปแลกแล้วได้แบงค์ใหม่เลย ถ้าชำรุดมากนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะขอให้ท่านนั้น นำส่งนะครับ และก็ใช้เวลาในการตรวจสอบนะครับ อาจจะกี่วันก็แล้วแต่นะครับ เมื่อตรวจสอบถูกต้องแล้ว ก็จะโอนเงินกลับเข้าในบัญชีให้กับท่านนะครับ ซึ่งวิธีการแลกแบงค์ที่ชำรุดนะครับ ท่านสามารถไปติดต่อแลกได้ที่ธนาคารออมสินนะครับ แต่ถ้าเกิดจะไปที่ธนาคารอื่นที่ไม่ใช่ธนาคารออมสินก็สามารถไปได้นะครับ แต่ว่าต้องไปเฉพาะวันพุธนะครับ คือธนาคารออมสินไปติดต่อแลกได้ทุกวัน แต่ถ้าเป็นธนาคารอื่นติดต่อแลกได้เฉพาะวันพุธเท่านั้นนะครับ นี่เป็นโดยเอกสารสำคัญที่ใช้ในการไปแลกธนบัตรนะครับ ก็มีธนบัตรหรือว่าแบงค์ที่ชำรุดที่ต้องการจะแลก บัตรประชาชนของผู้แลก และสมุดบัญชีเงินฝากของผู้แลกนะครับ เพื่อให้ทางธนาคารโอนเงินเข้าบัญชีให้กับท่านเมื่อทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วที่ธนาคารก็จะมีแบบฟอร์มคำร้องให้ท่านกรอก ท่านก็กรอกไปตามข้อมูลจริงนะครับ จากนั้นก็รอทำการตรวจสอบและรอรับเงินโอนเข้าบัญชี หากว่าตรวจสอบถูกต้องเรียบร้อยแล้วครับ